สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักนกเขา และรักในการต่อนกเขา ผม นี่ก็ว่าพบกับผมอีกแล้วครับผม สิมารีวิวพะเนียด ครับ ค้อนบนครับ ใบนี้ก็จะเป็นไม้ ที่มารอบไม้ครับผม เป็นไม้ประดูแดงครับผมรอบนี้ ไม้ประดูแดง ทั้งขั้นข่วงกับไม้ประดูครับค้อนเป็นไม้แจครับ ค้อนก็เป็นค้อนแดง ก็สิมา อัปเดตครับว่าตอนนี้มีไม้ เข้ามาแล้วนะครับเป็นไม้รอบไม้ เจ้าเลื่อยจ้างเพิ่นเลื่อยมาเรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วก็ สิมี อัปเดตราคาขึ้นอีกครับเพราะว่าเพิ่นเลื่อยมากับแพง ค่าเลื่อยค่าหยัง ไม่ก็ซื้อเพิ่นคือกัน ครับปกติก็ลังก่อนๆก็สิเป็น 1,100 รวมส่งนะครับลังนี้ก็สิเป็น 1,200 เพิ่มมาอีก100ครับเป็น 1,200 รวมส่ง ก็ลังนี้ก็สิ ตะข่ายก็สิเป็น ด้ายดำครับ จะเป็นด้ายดำบ่แม่นไดลอนบ่แม่นไดลอนเอามาย้อมนะครับเป็นด้ายที่เขา เย็บ เห็ดโซฟามาครับเหนียวครับ หลังนี้ อาจารย์ทางกรุงเทพเพิ่นแนะนำมาครับว่าลองใส่เบิ่งครับ เพิ่นว่ามันสิเข้ากันกับยามเฮาพ่นสีดำไปแล้ว มันสิบ่เป็นสีขาวคือ PE ครับแต่เรื่องความเหนียวนี่รับประกันว่าเหนียวดีครับได้เส้นนี้ ครับผม เป็นด้ายสีออกเทาๆครับ เทาๆมันสิ เบิ่งกลมกลืนกันดีครับได้นี่ครับ คายก็จะเป็น ย่อนๆครับ กะ เพื่อนเนี่ยผมกับความยาวคือเก่าครับ90 เซนครับผม ระยะขั้นฟาด จากขั้นควงสปริงมาหาปลายก็50 เซนครับ ความกว้างของขั้นฟาดก็ จากนี้มานี่ก็24 เซนครับผมอาจารย์ ส่วนกรงจากจุดนี้มาจุดนี้24 เซนครับ จากนี้ มาฟังพี่25 เซนครับผมสูง ความสูงของตัวกรงนี่ ประมาณ26ครับ แต่ว่ารวมจากพื้นฮอดค้อนพะเนียดนี่31ครับผม ความกว้างของกรงก็30 เซนครับนี่ความกว้างจากนี้มาจุดฟังพี่30 เซน ก็ประตูก็เป็นประตูค้างครับของผม โอ้ ประตูข้าง กำปั้นเขาได้พอแล้วครับของผม ยกเขาออกสบายครับ ประตู เห็นไหม ประตู ส่วน ได้ที่ว่ามัดซี่นี่อันนี้ยอดกาวครับผม ยอดกาวให้ทุกซี่ครับผม นี่ครับพื้น กรงจะเป็นประมาณนี้ครับพื้นกรง ซี่ ตอนนี้ผมใส่ C 0.8 นะครับ C 0.8 ลดลงมาให้มันเบานะครับ C 0.8 ขั้นข่วงสปริงก็จะเป็น 1.5 คือเก่าครับ ขั้นฟาดก็จะเป็น ขั้นฟาดตัวนี้จะเป็น 2.5 ครับ ผมก็ว่ามันเร็วอยู่ขั้นฟาด หลังนี่ผมล่อมเพิ่มรอบสปริงไปครับ จากจะเก่า เพิ่มจากจะเก่าวัดออกมากึ่งกลางออกมาหานี่เอา 2.2 เส้นครึ่งเป็นเปลี่ยนเป็น3 เส้นครับ เพิ่มมาอีกประมาณ น่าจะ3 รอบนะครับเพิ่มมาอีกสปริง เพราะว่าผมตัด เมตร ข้างละเมตร20นะผมเอาพันสปริงตัวนี้ ข้างละเมตร20ครับก็ลอง นี่ครับ อันนี้เป็นงานดิบๆครับท่านในพ่นดำด้านว่าจะพ่นดำด้านให้เพิ่นดูครับ พอสีมันแดงมันยังเป็นจุดเด่นจุดหยังนะครับมันบ่เก่าง่าย พ่นบางๆครับบ่ได้พ่นลายดอก นี่ครับ บางๆบ่ได้พ่นลาย เว้าแล้วก็ไปพ่นตะข้าวก่อนครับ ครับนี่ครับ พ่นดำด้านแล้วครับ ประมาณนี้ บ่ได้พ่นลายครับพ่นบางๆเพราะ มันเก่าเมืองเก่าๆพังๆตานกเนี่ยครับผม ก็เพื่อนผมก็มีสำเนียงครับผมมาอัปเดตราคาอัปเดตใหม่ว่าใหม่มีมาแล้วครับผม ก็ที่บอกสู่ฟังหลังนี้ก็สิส่งไปนครสวรรค์ครับ รอเขาเจ้าโอนเงินมาครับติดต่อเพิ่น เดินทางไป นครสวรรค์ ครับ กะสิมาเบิ่งระบบการ ฟาดเนาะครับบัดนี้ ล็อกกับบ่ยากครับนี่คมลงล็อกก็เหรียญแห้งเลยครับตัวนี้ โยกได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สั่งแล้วครับน้ำหนัก7 ขีดครับผมลังนี่7 ขีด ขึ้นมาแล้วก็สิประมาณนี้ครับ ตะไคร้มันสิออกดำๆมันบ่คือ PEP มันจะ เบิ่งไปแล้วมันสิเป็นคือขาวๆเนาะมันสีเขียวอยู่แต่มันคือเป็นขาวๆยามพ่นสีไปแล้ว ผมก็สังเกตอยู่ดอกว่าอาจารย์ทั้งกรุงเทพก็เลยแนะนำว่าลองเอาด้ายนี่มาใส่เบิ่งบ่ว่า ด้ายดำ เห็นบ่ครับมันสิเป็นเสียบ่เห็นว่ามีด้ายไปแล้วครับ คล้ายกันย่อนๆครับ คล้ายย่อนๆ ครับมาลองฟาดมือกระปุก ปุ๊บมันครับ บ่ถือ นะครับ ถืออยู่แต่บ่ลั่นที่แรก นะครับ ก็ลองมาอีกแล้วครับ ทิ่มบ่แม่นมั้งหั่น เก็บตะไคร่มาไว้ประมาณนี้ครับ เป็นหย่อนๆ ครับ บ่ไปไสเนาะ เหยียบ ครับ ไข่เป็นหย่อนๆ ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ท่านใดอาจารย์ท่านใดที่สั่งพะเนียดไปแล้วก็รีวิวให้ด้วยครับ เป็นจั่งใด เพิ่นว่าลูกค้าลางคนก็ย้านผมบ่ส่งนะบ่กล้าสั่งสินะ สั่งมาแล้วก็ย้านผมบ่ส่งสินะของผมบ่มีมัดจำนะครับ บ่มีมัดจำบ่มีเก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำเฮ็ดแล้วแบบนี้ครับ เฮ็ดแล้วแบบนี้จั่งสิโทรไปหาลูกค้าถ่ายไลน์ถ่ายวิดีโอไปให้กันเบิ่งนำทางไลน์ก็ จั่งค่อยโอนเงินมาก็ไปส่งให้เพิ่นเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ